Honor Magic ไฟว์ Pro สมาร์ทโฟนกล้องเทพ ดีไซน์พรีเมียม สเปคแรงสะใจ คุ้มไม่ไหว สวัสดีค่ะ พบกับมิวอีกเช่นเคยนะคะ กับ BaNANA รีวิว เย้ และสำหรับวันนี้นะคะมิวก็มีสมาร์ทโฟนรุ่นเรือธงจากค่าย Honor มาแนะนำให้ได้รู้จักกันกับ Honor Magic ไฟว์ Pro เครื่องนี้ที่อยู่ในมือของมิวค่ะ เป็นสมาร์ทโฟนกล้องเทพ หน้าจอก็สวย สีไม่เพี้ยน แถมสเปคนี่ก็แรงสะใจ ส่วนจะมีอะไรน่าสนใจเนี่ยถ้าอยากรู้แล้วก็ตามมาเลย เรามาเริ่มกันที่เรื่องของดีไซน์กันก่อนเลย จะเห็นได้ชัดเลยนะคะว่า Honor Magic ไฟว์ Pro นะคะ มาพร้อมกับดีไซน์ที่โดดเด่น เรียบหรูดูแพง มีความพรีเมียม และเขาก็ยังมีมาให้เลือกถึง สอง สีด้วยกัน ก็จะมีสีเขียว และก็สีดำที่อยู่ในมือของมิวตอนนี้ค่ะ ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าวัสดุฝาหลังของเขาเนี่ยสีเขียวเนี่ยเขาจะเป็นวัสดุผิวแบบด้านเนาะ มีความแบบว่าด้านๆทำให้ไม่เกิดรอยนิ้วมือง่าย ส่วนสีดำเครื่องนี้นะคะ เขาก็จะมาพร้อมกับฝาหลังที่เป็นกระจก มีความมันๆวาวๆดูมีมิติ แต่ว่าส่วนตัวมิวรู้สึกว่ามิวเนี่ยชอบสีดำมากกว่าสีเขียวเนาะ เพราะมันดูมีความแบบพรีเมียม แต่อาจจะต้องแลกมากับรอยนิ้วมือที่อาจจะเกิดขึ้นง่ายนะคะ แต่ว่าจะได้ความหรูหรามาแทนค่ะ ใครที่ชอบสมาร์ทโฟนที่มีความโดดเด่นสะดุดตา สวยหรูดูแพงเนี่ยจะต้องชอบอย่างแน่นอนค่ะ มาต่อกันที่เรื่องของสเปคนะคะ Honor Magic ไฟว์ Pro นะคะ เขามาพร้อมกับหน้าจอ โอ แอล อี ดี ขนาด หกจุดแปดหนึ่ง นิ้วนะคะ ความละเอียด Full เอช ดี Plus อัตรา refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ความสว่างสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย nit ค่ะ ชิปเซ็ตนะคะใช้เป็น Snapdragon แปด Gen สอง แรม สิบสอง กิกะไบต์ ความจุ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ แบตเตอรี่ ห้าพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์ รองรับการชาร์จไว หกสิบหก SuperVOOC เชื่อมต่อ Wi-Fi เจ็ด และก็ Bluetooth ห้าจุดสอง ค่ะ ทีนี้มาที่เรื่องกล้องค่ะ Honor Magic ไฟว์ Pro นะคะ เขามาพร้อมกับกล้องใหม่ยกเซตเลย และได้มีการพัฒนากล้องอย่าง Falcon Capture Algorithm ค่ะ ที่จะช่วยทำให้การถ่ายภาพเนี่ยสามารถถ่ายได้เร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ กล้องด้านหลัง สาม เลนก็จัดมาให้ครบทุกระยะเลย ก็จะมีเลนส์ Wide Ultra Wide และก็เลนส์ Tele ค่ะและในทุกๆเลนนะคะ เขาก็ให้ความละเอียดมาถึง ห้าสิบ ล้านพิกเซล ให้มาเยอะมาก ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าหายากมากๆเลยที่สมาร์ทโฟนเนี่ยเขาจะให้มาเยอะขนาดนี้ครบทุกๆเลนด้วย และยังสามารถซูมได้ไกลถึง หนึ่งร้อย เท่า ส่วนกล้องหน้าเซลฟี่เนี่ยก็ดูดีไม่แพ้กัน ให้มาถึง สิบสอง ล้านพิกเซล บวกกับเซ็นเซอร์ ทรี ดี ส่วนวิดีโอเนี่ยสามารถถ่ายวิดีโอได้ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ระดับ โฟร์ เค และเขาก็ยังมีโหมด Movie มาให้เลือกเล่นอีกด้วย สำหรับใครนะคะที่เป็นสาย production เนี่ยจะต้องถูกใจอย่างแน่นอนค่ะเรียกได้ว่าใครที่ต้องการสมาร์ทโฟนกล้องเทพนะคะ ที่สามารถถ่ายได้ทั้งภาพนิ่งและก็วิดีโอ ห้ามพลาดอย่างเด็ดขาดค่ะ การใช้งานทั่วไปนะคะ ต้องบอกเลยว่ามิวค่อนข้างประทับใจในเรื่องของกล้องของเขามากๆเลย ที่มีมาให้ถึง สาม เลน สามารถถ่ายภาพได้แบบว่าครบทุกระยะเลย ในตัวของเลนส์วายเนี่ยก็สามารถถ่ายภาพออกมาได้แบบว่าคมชัดสีก็สวยสด มากๆเลย หรือว่าใครนะคะที่รู้สึกว่าเลนส์วายเนี่ยยังถ่ายภาพได้กว้างไม่จุใจมากพอเนี่ยเขาก็มีเลนส์ ultra wide มาให้ สามารถถ่ายภาพได้กว้างมากยิ่งขึ้น เช่นการถ่ายวิวหรือว่าสถานที่ต่างๆค่ะ ส่วนเลนส์ tele เนี่ยก็สามารถซูมและก็เก็บรายละเอียดได้ดี ในเรื่องของการซูมเนี่ยสามารถซูมได้ หนึ่งร้อย เท่าจริงๆ เมื่อเราซูมไปแล้วเนี่ยและกดถ่ายปุ๊บเนี่ยมันจะมีการประมวลผลทำให้ภาพเนี่ยมีความชัดมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนหน้าจอเองก็ให้สีที่สวยสด หน้าจอสีไม่เพี้ยน ลำโพงก็เป็นสเตอริโอคู่ทำให้การดูหนังฟังเพลงดูซีรีส์เนี่ยสามารถจัดเต็มไม่เสียอรรถรสอย่างแน่นอนค่ะ ส่วนเรื่องของการเล่นเกมเนี่ยก็สามารถเล่นเกมทั่วๆไปอย่างเกม อาร์ โอ วี ได้ เปิดกราฟิกระดับกลางได้ เล่นได้แบบว่าไหลลื่นไม่มีสะดุดค่ะ ส่วนแบตเตอรี่เองเนี่ยก็ให้มาแบบจุกๆเลย สามารถใช้งานได้ตลอดทั้งวันเลยค่ะ โดยรวมแล้วเนี่ยถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่คุ้มค่าตัวหนึ่งเลย ทั้งในเรื่องของดีไซน์ตัวเครื่อง หน้าจอ และก็กล้องสุดเทพที่มีมาให้แบบจัดเต็มไม่มีกั๊กค่ะ Honor Magic ไฟว์ Pro ราคา สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เป็นเจ้าของได้แล้วที่ร้าน BaNANA ทุกสาขา หรือว่าช็อปออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์ บี เอ็น เอ็น ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช หรือช็อปออนไลน์เลือกรับของที่หน้าสาขาก็ได้เหมือนกันค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะมิวก็ขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำสวยๆร้าน So Story at กิ่งแก้วนะคะ ร้านสวยมากๆค่ะ อาหารและเครื่องดื่มเองนี่ก็อร่อยมากเหมือนกัน ส่วนคลิปหน้านะคะมิวจะเอาอะไรมารีวิวก็อย่าลืมติดตามกันได้นะคะ คลิปนี้มิวก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ